ทุบไหล่เพื่อนหนึ่งครั้ง เอา ทุบให้แรงกว่านี้
1 2 3 4 5
เก่งมาก ทุบใหม่อีกที
1 2 3 4 5
ทุบให้ดีกว่าเดิม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กับลังหันไปนะทีเนี้ยเอาละเอาละคนที่อยู่ข้างหน้ากอดอกไว้ แตะไหล่เพื่อนหนึ่งครั้ง แตะให้แรงกว่านี้ แตะใหม่อีกที แตะให้ดีกว่าเดิม นวด ไหล่เพื่อนหนึ่งครั้ง นวดให้แรงกว่านี้ นวดใหม่อีกที นวดให้ดีกว่าเดิม โอ้บางคนบ้าจี้ใช่ไหม บ้าจี้ใช่ไหม จักกะเดียมเหรอ จักกะจีเหรอ อ้าวเอาไหม ทุบหลังเพื่อนหนึ่งครั้งหลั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 งทุบหลังเพื่อนหนึ่งครั้ง นะ ทุบให้ดังกว่านี้ ทุบใหม่อีกที ทุบให้ดีกว่าเดิม ถามเพื่อนสิเจ็บไหมจ๊ะ ตอบสิตอบสิ อ้าวกำลังหันหน้ามา เป็นยังไง อ้าวแตะไหล่ตัวเองหนึ่งครั้ง แตะให้แรงกว่านี้ แตะใหม่อีกที แตะให้ดีกว่าเดิม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ทุบไหล่ตัวเองหนึ่งครั้ง ทุบให้แรงกว่านี้
1 2 3 4 5
ทุบใหม่อีกที
1 2 3 4 5
ทุบให้ดีกว่าเดิม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เป็นยังไงคะหายเหนื่อยหรือยัง หายหรือยังคะ หายแล้วนะอ้าว หายแล้วนั่งดีๆเตรียมทานนมนะจ๊ะวันนี้เวรของ กบนะคะ